จริงๆการทำหมันเนี่ยก็คือการที่ไปผูกตัวที่นำเชื้ออสุจิหรือนำไข่ออกมาเข้าไปสู่มดลูกเนี่ยคือเราไปตัดช่องทางนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสเปิร์มหรือไข่ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาเจอกันได้ใช่ไหมฮะอันนี้เรียกว่าวิธีการของการทำหมันฉะนั้นการที่จะแก้หมันก็คือว่าการเอาส่วนที่เป็นท่อนะฮะที่จะนำสเปิร์มหรือไข่ออกมาเนี่ยมาต่อกันใหม่แล้วก็จะทำให้สเปิร์มกับไข่เนี่ยสามารถเดินทางมาเจอกันได้ก็เรียกว่าการแก้หมันนะ ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงผลข้างเคียงของการผ่าตัดดมยาสลบอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะผลข้างเคียงอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะส่วนน้อยมากที่จะมีอาการที่ว่าติดเชื้อมีการบวมของแผลที่มีการต่อหมันแก้หมันเนี่ยนะฮะถือว่าน้อยมากเรียกว่าการผ่าตัดเล็กไม่ได้เป็นการผ่าตัดใหญ่อะไร เวลาที่เขาต่อหมันในคนที่เคยทำหมันไปแล้วพอท่อมันมาต่อกันแล้วเนี่ยไข่ก็สามารถที่จะเดินทางมาเจอตัวอสุจิได้ฉะนั้นการที่ทำ IUI เนี่ยก็คือการที่เอาเชื้อฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วเชื้อเนี่ยวิ่งเข้าไปที่ท่อที่ได้รับการต่อแล้วเนี่ยนะฮะก็จะไปเจอไข่เหมือนเดิมสรุปก็คือว่าหลังจากที่ต่อหมันแล้วนะฮะสามารถที่จะท้องโดยธรรมชาติได้หรือทำ IUI ได้ครับ ปกติเวลาที่คลอดลูกไปแล้วนะฮะคนที่คลอดโดยธรรมชาตินะฮะคลอดทางช่องคลอดหรือยิ่งคนที่คลอดโดยการผ่าตัดคุณหมอก็จะถามเลยฮะว่าจะทำหมันไปด้วยเลยไหมก็เลยเป็นที่มาว่าส่วนใหญ่จะทำหมันในผู้หญิงมากกว่า รอให้แผลที่ต่อเนี่ยหายสนิทแล้วก็สามารถที่จะมีบุตรได้ประมาณสัก3 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยให้มีโดยธรรมชาติได้แล้วนะ